มันไม่ค่อยได้
ค่อยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยกับคุณพ่อค่ะ
มาตั้งแต่เล็ก
ป๊าด เอ้า ปิ้นหน้ามาดูคือสวยคักแท้ อีหล่า สวัสดีค่ะ ป๊าด ฝรั่งเคิ่งตั่วนี่
แม่นค่ะ
เป็นลูกหยังเกาะ
ลูกครึ่งไทยเยอรมันค่ะ
ไทยเยอรมัน ป๊าด สวย อีหล่าได้จักปีคะลูก
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปี ป๊าด บ่แม่นสูงร้อยแปดสิบพู้นติ
สูงร้อยหกสิบห้า
โอ้ ร้อยหกสิบห้าพอดีเลย
สวยเนาะ
จักปีเกาะ
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปี แต่ว่า
สะออน
ร้อยหกสิบห้า ตอนนี้พอดีพอดี
เว้าคำใดบ่ได้แหมเว้าไปเลยแต่ว่าสวย
บ่ บ่สูงเกินแล้วก็บ่ต่ำ สวยแล้วก็หุ่นดีด้วย ป๊าด
สวยหวาน
สวยคือพ่อหรือสวยคือแม่นี่
ไม่แน่ใจค่ะ
แม่ก็ แม่ก็ เดี๋ยวนี้พ่ออยู่ประเทศพู้นติ
ใช่ค่ะ
แม่เดะ แม่ไทยบ่
แม่อยู่ไทย
โอ๊ย ฮ้วย เป็นตาไปหาเอาอยู่ตั่วคันฝรั่งเคิ่งน่ะ
งามเนาะแม่เนาะ
ป๊าด งามคักงามคัก อีหล่ามามื้อนี้มาหยังเกาะลูก
มาออดิชั่นค่ะ
มาออดิชั่น <laughs> ป๊าด อีหล่ามาออดิชั่นเพลงใดลูก
หัวใจบั้งไฟแสน
แม่ได้ฟังอยู่ลูก
ล ออแล้วติ ออไป
ออแล้วค่ะ
อุ๊ย ย่าบ่ได้ฟัง ย่าบ่ได้ฟังว่างหั้น
คนแรกเลยแม่
มันหลายคน คนแรกเลยติ
ต้องร้องคนแรกเลยแม่
อ๋อ โอ้ ๆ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  ป๊าด สะออนแท้ว่ะ อุ๊ย ว่าแม่น ว่าแม่นอีหล่ามาเล่นนำหมอลำซื่อซื่อ ว่าแม่นมาเบิ่งหมอลำติซั้นดอก บัดใดแท้มาสมัครพะนะ มาออดิชั่นพะนะพี่น้อง นักร้องใหม่ ป๊าด คันสมมุติว่าได้เป็นนางเอกมันคือสิส่ากันคักแท้น้อบัดนี้ นางเอก
ดังเถิดเทิง
ฮะ นางเอก อั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝรั่งเคิ่งพะนะ ลูกเคิ่ง ลำเป็นบ่เกาะ
ยังบ่ทันได้หัดค่ะ
แต่ว่าเว้า คันเว้าลาวหั้นซะมาโปะ เว้าโพดแท้ เว้าลาวจั่งใดจั่งเว้าชัดเว้าชัดเจน
เว้าลายโสพร้อม
เออ เว้าลาวชัดเจนแหม จั่งใดจั่งเป็นลูกฝรั่งซั้นเดะบาด
ลาวแท้ๆเลยค่ะ
ลาวแท้แท้ อีหล่ามาอยู่ไทยตั้งแต่น้อยเลยติลูก
แม่นค่ะ
โอ้ ส่ำพอนางเว้า ส่ำพอนางเว้าลาวเป็นล่ะแหม ป๊าด พ่อ
งามเป็นตากินคัก
พ่อก็สิสูง พ่อก็สิสวย สิหล่อเนาะ
สิเว้าคำใดเลย
สูงหล่อ ผิวพรรณดี โอ๊ย อยากได้แนวให้เนาะ จั่งแม่นสวยแม่นงามให้ ป๊าด ร้อยหกสิบห้า พอดีพอดี ใส่สูทคือว่าคือสิปานนางฟ้าแท้บัดนี้ เนาะ
แม่นแม่
ใส่สูทเขาว่า ใส่สูทเพชรเขาว่าแม่นสิแม่นนางฟ้าพู้นตั่ว ยิ้มก็สวยแหมเนาะ
บ่มีไผซ้ำเลยเลาะเลย
บ่บ่ บ่ บ่
อีหลีลูก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้น่ะ นาง คันแม่นนางเอก สมมุติว่าอีหล่าเป็นนางเอกสาวน้อยเด้อ บ่มีที่ติเลย โพดแล้วโพดแล้วลูก
คันคุณย่าได้ว่าจั่งซี้แล้วหนูเอ้
คิด เอ้า คิดบ่
ยลูกเอ้ย
คิดว่าสิอยากมาเป็นหมอลำ อีหล่าคิดบ่
คิดค่ะ
คิดอยากมาเป็นเลยติ พ่อแม่ พ่อแม่นี่มีเลือดศิลปินบ่
แม่นค่ะ
ฮะ
แต่กี้ป๊า เป็นหมอลำค่ะ แล้วก็มาแม่มาเป็นหมอลำ
อ้าวติ เดี๋ยวนี้แม่มานำอยู่ติ
มาค่ะ อยู่กับน้องโซเฟีย
โอ้ ป๊าด ขอบคุณอีพ่อเอ๊ย ข้าวจี่ จี่ข้าวพู้นนะ กินกำลังร้อนพะนะ โพดโพ อือ ข้าวจี่
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ยาขอบคุณมากค่ะ
เอ้า อีหล่าชื่อว่าหยังเกาะลูก
ลีน่าค่ะ
ลีน่า ฮ้วย หลานสาวย่าก็ชื่อว่านีน่า ได้สิบเอ็ดปี
ยิ้มหวาน
เว้าไทยบ่ทันได้ชัด โอ้ เว้าลาวบ่ทันชัดอยู่ เขาเว้าไทยมาแต่เกิด อยู่กับพ่อกับแม่เดะ ลาวคักคักพ่อแม่น่ะ ป๊าด
ผิวพรรณหน้าตาเนาะแม่เนาะ
อืม ไม่มีที่ติเลย
ไม่มีที่ติ
อืม สะออนสะออนเด็กน้อยซะ
ดังคักอีหลีแม่อีหลีสิดังคัก
เนี่ยสมัยสมัยนี้สะออนเนาะ
ทั้งเก่งทั้งสวย
อีหล่าอย่าฟ้าวเอาผัวไวเด้อลูกเด้อ
โอ้บ่ทันมีแล้วค่ะ
บ่
เขาเลือกได้แม่เขาเลือกได้
ไม่ ๆเดี๋ยวย่าจะบอก อย่าเพิ่งคิด เด้อ ถ้าเจ้าของสิมาเป็น อ่า อยู่ในจุดนี้แล้ว เราเฮ็ดไปก่อน หาเงินอย่างเดียวค่ะลูก สร้างหลักปักฐาน หาเงิน ให้มันได้คักคัก บ่อึด ผู้บ่าวหั้นเนาะ เลือกเอา
เลือกได้ลูก
เราเลือกได้ซุมื้อนี้เลือกได้ ย่าบอกเลยว่า อย่าไปพูดกับผู้ชาย อีหลี คันสมมุติว่าเรามักทางนี้เนี่ย เราตั้งใจเฮ็ดตั้งใจเอา ฝึกฝน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอีหล่าคันมีโอกาสได้มามื้อรุน เดี๋ยวย่าสิให้มาร้องมารำให้ฟัง เดี๋ยวย่า
ได้
เดี๋ยวย่าก็สิเว้า
อย่าสะดุดตาหนูละล่ะ
อืม ย่าก็สิ ย่าก็สิสอนให้ฟังว่า อีหล่ารำได้บ่ สิให้รำให้ฟัง ย่าก็สิบอกว่า เออ ประมาณนี้ จั่งซี้จั่งซี้ การฟ้อน การหยัง อุ๊ย มันคือสิเป็นตาฟ้อนงามแท้ แขนยาวยาวแหม
เนาะแม่ยิ้มกะหวานโอ้ออนซอน
สวยสวยสวย ฮ้วย มันสิเด้อเบิ่ง มันสิได้มาอยู่ในจุดนี้บ่ บ่แม่นเขาสิได้เป็น อั่น อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ นาง นางสาวไทยพู้นติ ฮึ
ไม่หรอกเขาจะมาทางนี้ก่อนแม่
เออ
เขาจะมาทางนี้ก่อน
พอมาทางนี้เขาจั่งสิไปทางพู้น
ค่ะมันก็จะถึงที่สุดของตรงนี้ต่อไปก็แล้วแต่เขาเขาจะให้ถึงที่สุดทางนี้ก่อน
อืม อยู่ที่ มันอยู่ที่บุญวาสนาเนาะ
ค่ะแม่
ป๊าด บ่แม่น บ่แน่เดะ ห่าเที่ยเกิดว่า เออ รุ่นต่อรุ่น ต่อไปอาจจะเป็นนางเอกดาวดวงใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่
แม่นบ่ เนาะ อีหล่า อย่าไปไวหลาย
สุดยอดเลย
เราค่อยค่อยไป เรามาอยู่จั่งซี้เราก็ค่อยมาหาประสบการณ์ แล้วก็ฝึกฝน ฝึกฝนตัวเองไปนำเด้อลูก เพิ่นรำว่าจั่งซั้น เพิ่นฟ้อนแบบนี้จั่งซี้ การฟ้อนการรำเราไปหัดฟ้อนใส่กระจก อยู่ผู้เดียวฟ้อนใส่กระจกแล้วก็ซุมื้อแม่แบบมันก็มี อยู่ในเฟซบ่อึด ลำ ลำเพลิน หัดไว้เลย บ่ยากจักเม็ด
ถ้าคุณย่าได้พูดกับหนูแบบนี้เนาะลูกเนาะ
อืม อืม โอ้บัดใดแท้
คำพูดคุณย่านี่แม่ลูกศักดิ์สิทธิ์ได้ลูก
บัดใดแท้มันมีหน่อมีแนว
ถ้าคุณย่าได้พูดกับหนูแบบนี้เออหนูมีอนาคต
บัดใดแท้มีหน่อมีแนว
ค่ะแม่
พ่อแม่เป็นอันนี้ โอ้ มันจั่งได้ไปอยู่ อั่น ผู้แม่ไป อยู่ เดี๋ยวนี้อยู่นำกันบ่
อยู่ค่ะ
บ่ หมายถึงว่ากับพ่อแหม
กับพ่อบ่ล่ะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อมีแฟนใหม่แล้ว
โอ้ เพิ่นก็เลยต่างคนต่างอยู่ อืม แต่ว่าเพิ่นก็ดูแลอีหล่าอยู่
ดูแล
ผู้ ผู้พ่อน่ะ อืม โอเค ๆ ป๊าด อีหล่ามีบุญวาสนาตั่วนี้แหม บ่ธรรมดา
เว้าได้คำเดียวเนาะแม่มีแต่ปาดเนาะปาด
อืม
ออนซอนงามเนาะแม่เนาะ
อืม โพด สะออน สะออน
สะอ่อนสะออนลูกเอ้ย
พู้นแหล้ว ยาม ยามอีหล่าสิใส่ชุดเพชรพู้นแหล้ว ย่าก็จะสะออนแหม สะออนคัก ว่าแม่นนาง
ย่าจะ
ฟ้าพู้นแหล้ว
ได้ลูกได้หลานงามซะ
แล้วเบิ่ง แต่นี่มานี่มา หลานสาวน่ะหลายหลาย มีแต่ผู้งามงามสวยสวย บ่ว่าสิเป็นหลานแท้หลานปลอม อีหลี หลายแรง มีแต่สวยสวย อีหลีตั่ว
บอสโจว่าจังใดล่ะลูกเพิ่นถามหนูว่าจังใด
อืม วัดโจเลาบ่สะออน
สัมภาษณ์ยังลูกสัมภาษณ์ยัง
ฮะ
พ่อโจรับไว้แล้วค่ะ แต่ว่าจะโทรหาอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
รับไว้แล้ว
มันหลายคนเนาะลูกเนาะ
ผู้ใด ก็อยากได้ลูกเอ้ย
แต่ว่าจั่งหนูน่ะ คือต้องแล้วล่ะ ต้องตาต้องใจแล้วล่ะ
เห็นบ่ลูกคันย่าได้เว้า
อืม ต้องตาต้องใจแล้ว
คันคุณย่าได้เว้าลูก
เออ มีคะแนน
ป๊าดหลายนั่งเฝ้าแม่เดี๋ยวนี้นั่งเฝ้าเดี๋ยวนี้ออนซอนหลาย
อุ๊ย
น่ารักอ่ะ เนาะ
สวยมาก
สวยสวย
อืม
เห็นบ่ลูกเอ้ยหนู
แล้วนาง นาง ย หน้าตาแบบว่า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วนางก็เป็นคนแบบว่าน่ารับแขกอะ เขาเอิ้นว่าน่ารับแขกอะ อีหลี
น่าเป็นตาได้เงินหลายเนาะแม่เนาะ
อืม หน้าเงินล้านร้อยล้านพันล้าน
เป็นตาหอบเอาลูก
อืม
สิติดตามได้บัดนี้
อื ม โพดโพบักโมบัก